MG MAXUS ไนน์ รถไฟฟ้า เอ็ม พี วี Premium เหนือระดับ วิ่งได้ไกล ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ชาร์จไว สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียง สามสิบหก นาที ดีไซน์ภายนอกจะมองมุมไหนก็ดูดี สะท้อนรสนิยมความเป็นคุณได้อย่างมีระดับ วัสดุพรีเมียมบ่งบอกถึงความใส่ใจอย่างแท้จริง ระบบความปลอดภัย ยี่สิบห้า ระบบ เช่น ระบบการควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้ง ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และ แอร์แบ็ก หก จุด ห้องโดยสารด้านหน้า หน้าจอมัลติมีเดีย ตอบสนองได้รวดเร็ว ขนาดหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว กระจกด้านหลังแบบสตรีมมิ่ง พร้อมตัดแสงอัตโนมัติ ภายในกว้างด้วย Dual Sunroof กระจกบานใหญ่ ทัศนวิสัยชัดเจน เพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย กัปตันซีทโอบกอดทุกการเดินทาง พร้อมปรับไฟฟ้าได้ สิบสอง ทิศทาง ควบคุมด้วยปลายนิ้วสัมผัส และเบาะมาพร้อมกับฟังก์ชันนวดอย่างเต็มระบบ และพบกันได้ที่ MG Alist และ MG Milestone ทุกสาขาค่ะ